สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ้าน Chotika Tarot นะคะ และแล้วก็มาถึงดวงความรักเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้เป็นของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มดูดวงเช่นเคยนะคะ โชจะบอกกติกาก่อนในการดูดวงนี้ เป็นการดูดวงโดยรวมโดยคนหมู่มาก ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่ใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วอย่านำไปคิดมาก อย่านำไปวิตกกังวล หรือนำไปทะเลาะกับใคร มีปัญหากับใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับโชก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่เครื่องหมาย at หกหกสี่ n n n x x นะคะ at หกหกสี่ n สามตัวแล้วก็ x สองตัว เพื่อสอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงต่างๆ และโชก็ไม่ได้ดูแค่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้น ยังดูในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภต่างๆเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจนะคะ ว่าในสิ่งที่คุณอยากรู้อยากถาม อยากมาเปิดไพ่ อยากมาดูดวงส่วนตัวกับโชนั้นนะคะ โชสามารถเปิดไพ่ให้ได้ไหม ดูดวงให้ได้หรือเปล่า ก็ลองทักทายเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ จะตัดสินใจยังไง จะว่ายังไงค่อยว่ากันอีกทีค่ะ และฝากด้วยนะคะสำหรับอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook Fanpage ชื่อว่าบ้าน Chotika Tarot เข้าไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Follow กด See First ให้กันด้วยนะคะ นอกจากจะมีการอัปเดตเนาะในเรื่องราวเกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ดวงความรักความสัมพันธ์แล้ว ยังมีเรื่องราวของดวงความรักรายปักษ์ให้ทุกๆคนได้เข้าไปอัปเดตด้วยนะคะ ก็เข้าไปอัปเดตเข้าไปดูกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยเนาะอืม สำหรับการดูดวงนี้นะคะ โชว์จะดูตามสถานะความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นของคนที่มีคู่มีแฟนที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ของคนโสด โดยคนโสดก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือหนึ่งนะเป็นของคนที่โสดสนิทโสดไม่มีคนคุยเลยนะคะ สองก็จะเป็นของคนโสดที่มีคนคุยแล้วแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของคนที่มีคู่แต่งงานแล้ว หรือคุณทั้งคู่ตกลงปลงใจกันแล้วแหละว่าจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากันไม่ว่าจะอยู่ใกล้กันแค่ข้างๆ หรืออยู่ไกลกันยังไงก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ ช่วงสุดท้ายต้องเรียกว่าช่วงเนาะ เป็นของคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือว่าจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ แต่ยังอยากรู้อยู่ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหนได้บ้าง มีโอกาส return ไหมนะคะ มาดูกันที่สถานะความสัมพันธ์แรกกันก่อนเลยเนาะ เป็นของคนที่มีคู่มีแฟนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอะไรจะต้องรู้ต้องทราบต้องวางแผนบ้างหรือเปล่า ได้ไพ่ Ten of Chalice นะคะ สิบถ้วย สิบถ้วยเนี่ยก็หมายถึงความสมบูรณ์พูนพร้อม การเติมเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องของครอบครัว หรือในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเต็มสมบูรณ์หรือจบสมบูรณ์ก็ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ Ten Chalice Seven Swords ค่ะเจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบเนี่ยก็หมายถึงการโกหก การหักหลัง การทำอะไรลับหลังนะคะ หรือนะคะการพูดความจริงไม่หมดก็ได้นะ Seven Swords เป็นไพ่ Eight Chalice ค่ะแปดถ้วยนะคะ ถ้วยที่ตั้งอยู่ก็เปรียบเสมือนความรักที่มีอยู่ใช่ไหม แต่ผู้ชายคนนี้นะคะเลือกก้าวเดินออกจากถ้วยเหล่านี้นะคะ ก็หมายถึงการตัดใจทั้งๆที่ยังรักอยู่ ตัดสินใจทั้งๆที่ยังรู้สึกดีๆอยู่ Prince of Wands ค่ะเด็กไม้เด็กถือไม้เท้า เด็กถือคทานะคะ ก็หมายถึงการโฟกัส แรงโฟกัส ความมุ่งมั่นต่างๆนะคะ การที่อยากจะทำอะไรในรูปแบบที่ตัวเองอยากจะทำนะคะ มุ่งมั่นนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะ ก็ขอเต็มที่กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ Ace of Pentacles นะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยหมายถึงนะคะการได้รับของขวัญของกำนัลที่ค่อนข้างที่จะมี value มีมูลค่านะคะ หรือเป็นการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะเฉิดฉาย ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Devil นะคะ Devil หรือว่า ไพ่เขาเรียกว่าอะไร ความชั่วร้ายนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรักโลภโกรธหลงต่างๆนะ ณ ที่นี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการหลง หลงอะไรที่มันมากเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือแฟนผู้ชายผู้หญิงนะคะ ติดการ์ตงการ์ตูนยังไงพวกนี้ได้หมดนะคะ อืม ถ้าถามว่าช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนเป็นยังไงบ้างเนาะ คุณนะมีความรักที่มันเต็มสมบูรณ์ให้แก่กันในครอบครัวในความสัมพันธ์ก็จริง แต่ นะคะ เรื่องราวบางเรื่องที่ไม่สามารถที่จะพูดได้นะคะ ที่ไม่สามารถที่จะบอกไปได้เนี่ย มันอาจจะมาเป็นปัญหาในช่วงนี้นะคะ หรือว่าเรื่องที่คุณปิดบังกันมานาน แล้วก็ไม่ได้เปิดเผย เรื่องที่แอบทำกันมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องที่โอเคหรือไม่โอเค หรือยังไงก็ได้นะคะ มันเป็นปัญหาทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การมีปัญหาต่อกันและกัน โดยที่บางทีเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การที่หันหลังให้กันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ หันหน้าออกจากกันนะคะ หรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยหันหน้าออกไปนะคะ เพราะรู้สึกไม่ดีไม่โอเคกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ และรู้สึกว่าไม่เข้าใจตัวเอง หรือเป็นคนสุดท้ายที่รับรู้เรื่องราวทั้งหมดที่ควรจะรู้เป็นคนแรกหรือเปล่านะคะ มันเป็นความผิดหวัง ความโศกเศร้า ความเสียใจที่กำลังเกิดขึ้น และตัดใจก้าวเดินออกไปทั้งๆที่ยังรู้สึกดีๆอยู่นะคะ มัน ค่อนข้างที่จะ เหมือนฟางเส้นสุดท้ายเนาะ ถ้าเกิดแบบว่าคุณไม่รีบปรึกษาไม่รีบเคลียร์กันนะ มันอาจจะนำไปสู่การที่จบความสัมพันธ์กันได้ด้วยซ้ำนะคะ มาทั้ง Devil แล้วก็มาทาง Eight Chalice เลยอะนะ ต้องปรับความเข้าใจ ต้องค่อยๆ แสดงความรู้สึกหรือว่าอะไรที่มันควรจะเป็นอะนะคะ เอาล่ะเนาะต่อไปก็เป็นของคนที่โสดนะคะ โชจะเริ่มจากคนที่โสดแบบโสดสนิทโสดไม่มีคนคุยก่อน ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าคุณอยู่เฉยๆเนี่ยจะมีใครเข้ามาให้คุณได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างหรือเปล่า หรือถ้าตัวคุณกำลังแอบชอบแอบมองใครเขาอยู่ตอนนี้ใช่จังหวะและโอกาสดีๆที่คุณจะเข้าหาเขาคนนั้นไหมนะคะ ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะตอบสนองเราดีหรือเปล่า ได้คุยกันไหม ได้สานความสัมพันธ์ เป็นคนคุยหรือคนรู้จักหรือว่าเป็นมากกว่านั้นได้หรือเปล่าเนาะมาดูกันค่ะ ได้ไพ่ The Devil นะคะ Devil เนี่ยก็หมายถึงรักโลภโกรธหลง โดยเฉพาะความหลงไหลนะคะ หลงอะไรมากกว่าคู่ของตัวเอง หลงอะไรที่มันมากเกินไป ไม่มีความพอดีนะคะ The Chariot นะคะ เป็นไพ่นักรบสงครามนะคะ มีราชรถด้วยนะคะ แล้วเขามีความมุ่งมั่นมากๆ มุทะลุมากนะคะ มุทะลุเองไม่พออาจจะพาเพื่อนมามุทะลุด้วยก็ได้อีกนะ Princess of Chalice ค่ะ เด็กถ้วย เด็กผู้หญิงถือถ้วยนะคะ ก็หมายถึงความคิด ความคิดถึง การคำนึงหา การก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะคะ หรือว่าการที่นึกถึงจิตใจกันและกันเสมอ เป็นไพ่ Five of Pentacles ค่ะ ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญเนี่ยก็หมายถึงการง้อ การตื้อ การตามเป็น stalker เลย หรือว่าการที่นะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนพยายาม โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ พยายามกลับ หรือว่าไม่ได้พยายามทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าเขาให้เขาพยายามอยู่นะคะ เป็นไพ่ King of Pentacles ค่ะ ราชาเหรียญ ราชาถือเหรียญ หรือเป็นเจ้าของเหรียญนะคะ ก็หมายถึงความเมตตา ความมีกรุณานะคะ ความมีมิตรไมตรีจิตที่ดี ความเป็น คนที่มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ Nine Wands ค่ะ เก้าไม้ เก้าคทา เก้าไม้เท้านะคะ เรื่องราวเก่าๆ ประสบการณ์เก่าๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย คืนย้อนกลับมาเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็รู้ว่าวิธีการที่จะไปกับเรื่องราวแบบเนี้ยนะคะ เราใช้ชีวิตยังไง เราดำเนินชีวิตยังไงดีนะคะ ถ้าถามว่าช่วงนี้สำหรับคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าไม่ตัวคุณก็คนที่กำลังพยายามเข้าหาคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้ความพยายาม ความมุ่งมั่นนะคะ บุกบ่าฝ่าฟันในการที่จะเข้าหาในการที่จะได้พูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือการที่พยายามทำให้อีกฝ่ายเนี่ยนึกถึงจิตใจกันและกันนะคะ คือคุณน่ะอาจจะดูเป็นคนที่มีมีมิตรไมตรีจิตที่ดี มีความเมตตากรุณาต่างๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ บางสิ่งบางอย่างมันมันอาจเยอะเกินไปอ่ะ มันทำให้กลายเป็นว่าเอาไม่อยากคุย หรือว่าไม่อยากติดต่อสื่อสาร ต้อง balance ให้ดีๆนิดนึงนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันมุทะลุมากเกินไป พยายามเข้าหาเขามากเกินไป หรือทำตัวให้เรากลายเป็นดูเป็นเหมือนคนที่เป็น loser มากเกินไป นะคะ คือคนที่เรากำลังเข้าหาเขา เขาก็ดูเราอยู่ว่าคนคนนี้เข้าหาเราในรูปแบบไหน ชีวิตของเขาจะมีวิวัฒนาการหรือเป็นรูปแบบในรูปแบบไหนนะคะอ่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยกันเลยเนาะ ถ้าฉะนั้นเนี่ยคุณทำตัวให้คุณรู้สึกว่าคุณต่ำกว่าเขาอะ คุณอาจจะต้องเป็นคนแบบนั้นไปตลอดหรือว่า มันค่อนข้างที่จะไม่สบายใจสำหรับตัวคุณแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองดูวิธีการที่จะเข้าหาเนาะ คุณเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเข้าหาคนอื่นๆมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คุณก็อาจจะใช้วิธีการหรือรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเนี่ยมาปรับปรุงมาพัฒนาใช้ในตอนนี้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ เอาล่ะเนาะต่อไปก็เป็นของคนโสดเหมือนกัน แต่คนโสดณที่นี้นะคะ ก็คือคนที่มีคนคุยแล้ว ไม่ว่าคุณจะคุยหนึ่งคน สองคน คุยกี่คนยังไงก็แล้วแต่นะคะ โชเชื่อมั่นเนาะว่าคุณจะเลือกมาคนนึงเป็นคนที่คุณรู้สึกกับเขามากที่สุด หรือนะคะอยากไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้มากที่สุด อยากรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหม มันจะชัดเจนขึ้นบ้างไหม หรือเป็นยังไงบ้างนะคะ มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์หรือว่ามีคอมมิตเมนต์กันมากกว่านี้ได้หรือเปล่า มาดูกันค่ะ ได้ไพ่ Eight Wands ค่ะ แปดไม้ แปดคทา แปดไม้เท้านะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันด่วน โดยที่บางทีเนี่ยอาจจะไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจหรือตั้งตัวตั้งใจด้วยซ้ำไปนะคะ แปดไม้ เป็นไพ่ Queen of Swords ค่ะ ราชินีดาบ ราชินีถือดาบ หรือราชินีหักดาบนะคะ ก็หมายถึงการตัดสินใจ ตัดสินประเด็นปัญหา ตัดสินในเรื่องราวความรู้สึก นะคะ อะไรออกไปเนาะ หรือว่าแบบตัดใครบางคนออกจากชีวิตนะคะ ตัดหางปล่อยวัดก็ได้นะ เป็นไพ่ Two Wands ค่ะ สองไม้ สองคทา สองไม้เท้านะคะ เป็นในเรื่องของการลงหลักปักฐาน ความมั่นคงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในเรื่องราวของจิตใจนะคะ ความรู้สึก หรือว่าการมองการไกลไปข้างหน้านะคะ การมีทัศนคตินะคะ ที่ดีก็ได้เหมือนกันเนาะ เป็นไพ่ Nine Pentacles ค่ะ เก้าเหรียญนะคะ ก็หมายถึงการที่ยืน ยืนหยัดได้ด้วยตัวของตัวเอง มีความสุขบนพื้นที่ของตัวเองนะคะ อืม หรือนะคะ หรือตัวคุณเนี่ยนะคะ สวยหรือหล่อนะคะ แล้วก็รวยด้วยสามารถเปย์ตัวเองได้ ไม่ต้องไปพึ่งพิงใคร นะ เป็นไพ่ Three Swords นะคะ สามดาบ สามดาบเนี่ยก็หมายถึงการทำร้ายจิตใจ การทิ่มแทงกัน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดความรู้สึกหรือวิธีการหรือพฤติกรรมต่างๆนะคะ ได้ทั้งหมดเลย มาดูไพ่สรุปกันค่ะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Sorceress นะคะ หรือไพ่แม่มด การที่เรารู้มาก บางทีมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้ารู้มากเกินไปอ่ะ มันก็กลับกลายเป็นความรู้สึกไม่ดี ความไม่สบายใจได้เหมือนกันนะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้ในเรื่องราวของความรู้สึกสำหรับคนที่มีคนคุยเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องราวของความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว คุณรู้สึกว่าคุณมีวิสัยทัศน์บางสิ่งบางอย่างใกล้เคียงกัน ไปด้วยกันได้ คุณอาจจะเซอร์ไพรส์ว่าคนคนนี้มีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับเรานะคะ การตัดสินใจบางทีเนี่ยอาจใช้เหตุผล เอ้ย ใช้ความรู้สึกอย่างเดียวไม่พอ คุณอาจจะ take a time นิดนึงนะคะ ลองดูว่าจริงๆแล้วคนที่เหมือนกับเราอ่ะ มันมีด้านดี มีด้านไม่ดียังไง แล้วเราจะไปต่อกันในรูปแบบไหน แบบนี้โอเคหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะของการตัดสินใจว่าเราจะคบหรือเราจะอะไรนะคะ คุยกันและอยากรู้จักกันมากกว่านี้มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาหรือคุณทั้งคู่อะ ที่รู้สึกว่ามันโอเคแหละ แต่ขอดูอีกนิดนึงได้ไหม อยากรู้จักกันมากกว่านี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปกับความสัมพันธ์นี้ได้อย่างยั่งยืน บางทีนะคะ คนเราคบกับใครเราไม่อยากจะเลิกหรอกนะ ถูกไหมนะคะ เอาล่ะเนาะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นของคนที่มีคู่แต่งงานแล้ว หรือคุณทั้งคู่เนี่ยตกลงปลงใจกันแล้วแหละ ว่าจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากัน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้กันแค่ข้างๆ อยู่ไกลกันต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนไกลนะคะ อายุอานามความแตกต่างหลากหลายต่างกันเท่าไหร่ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะคะ อ่า สิ่งที่โฟกัสและสนใจมากที่สุดก็คือความรู้สึกและความชัดเจนของคุณทั้งคู่ที่มีต่อกัน ว่าเราจะอยู่กันในสถานะนี้เราจะเป็นสามีภรรยากันนะคะ ก็อยากรู้เนาะว่าในช่วงนี้เนี่ยเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม มีอะไรจะต้องรู้ต้องทราบต้องทำความเข้าใจบ้างหรือเปล่านะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องราวของความรักความรู้สึกความสัมพันธ์ เรื่องของลูกครอบครัวธุรกิจต่างๆเนี่ยที่เราต้องวางแผนอะไรต่างๆร่วมกัน มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอะไรต้องวางแผน ต้องรู้ต้องทราบบ้างไหม มาดูกันหน่อยสินะคะ ได้ไพ่ Six Wands ค่ะ หกไม้ หกไม้เท้า หกคทานะคะ ผู้หญิงคนนี้ไปออกรบมา และได้ธงแดงซึ่งเป็นของสัญลักษณ์ของชัยชนะกลับมา มีผู้คนรอคอยเขาเต็มไปหมดนะคะ รอคอยสรรเสริญ รอคอยให้ความรักความรู้สึกดีๆนะคะ เป็นไพ่ของชัยชนะ การได้รับชัยชนะนะคะ จากสงครามต่างๆเนาะ Princess of Pentacles ค่ะ เด็กเหรียญ เป็นเด็กผู้หญิงถือเหรียญนะคะ ก็หมายถึง การชะเง้อชะแงชายตามอง การแอบเฝ้าแอบมอง แอบรู้สึกดีอยู่ห่างๆนะคะ แอบสนับสนุนหรือ support อยู่ห่างๆ โดยที่ไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สบายใจหรือรู้สึกไม่โอเคนะคะ Princess of Pentacles Five Swords นะคะ ห้าดาบนะคะ ห้าดาบเนี่ยก็หมายถึงการลดละความพยายาม การไม่พยายามต่อแล้ว การไม่เอาแล้วนะคะ หรือนะคะ ความรู้สึกที่ว่ามันไปต่อแล้วมันก็รู้สึกว่าเราเราไม่โอเคอยู่ดีกับการที่พยายามต่อสู้ในรูปแบบนี้นะคะ รูปแบบนี้มันเป็นรูปแบบที่ไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Temperance นะคะ เป็นไพ่ของสมดุลดุลยภาพ หรือการพยายามประคับประคองจิตใจของตัวเอง ประคับประคองในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกต่างๆ Nine Chalice ค่ะ เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยเนี่ยก็หมายถึงการเติมตัวเองได้เต็ม การมีความสมบูรณ์พูนพร้อมได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปพยายามอะไร หรือว่าไม่ต้องไปพึ่งพิงใครหรือตามหาใครใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ฉันมีความสุขบนพื้นที่ของฉันเอง อย่างผู้หญิงคนนี้นะคะ อุ้มลูกยืนอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง หน้าตาอิ่มเอมถึงแม้ว่าไม่ได้ยิ้มออกมาหรือไม่ได้เศร้าไม่ได้เสียใจ แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ อ่า ฉันรักตัวเองและอยู่ได้นะคะมาดูไพ่สรุปกันค่ะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ King of Wands ค่ะ ราชาไม้ ราชาไม้เท้า ราชาถือคทานะคะ ก็หมายถึงการโฟกัส แรงโฟกัส ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยานเป็นไปในทิศทางที่ตัวเองอยากจะเป็น อยากจะได้ อยากจะมีนะคะ ไม่ว่าไฟจะลุกโชนมาแค่ไหน ฉันโฟกัสแล้ว ฉันเลือกแล้ว ฉันจะไปทางนี้เท่านั้นนะคะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเรื่องของครอบครัวเรื่องของธุรกิจระหว่างเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันใช้เวลาก็จริงแต่มันอาจจะมาประสบความสำเร็จณตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณโฟกัสสิ่งที่คุณมุ่งมั่นกำลังทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นผลที่ดีต่อคุณในอนาคตนะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง คุณนะคะ ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันอะไรยอมได้ก็ยอมผลัดกันให้ผลัดกันยอมผลัดกันขึ้นผลัดกันลงนะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีและเราก็ไม่ได้พยายามที่เอาตัวเอาใจอะไรของเราเนี่ยไปแทรกแซงระหว่างความสัมพันธ์หรือว่าตัวเขาทำให้เขาอึดอัดใจนะคะ พยายาม balance ความสัมพันธ์ได้ดีนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงที่เข้าใจกัน พยายามทำความเข้าใจและบุกบากฝ่าฟันนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคเจอปัญหานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการวางแผนครอบครัวนะคะ คุณค่อนข้างที่อยากจะทำความเข้าใจและอยากจะไปในทิศทางที่ดีต่อกันนะ ไปนะคะ เป็นช่วงที่หลายๆคนรอคอยหลายๆคนเนี่ยทักเข้ามาสอบถามถามไถ่นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับโชว์เยอะมากเลยสำหรับช่วงที่อยากรู้แต่ไม่อยากถามของคนที่จบความสัมพันธ์แล้วนะคะ แต่ยังอยากรู้นะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเราเป็นยังไงจบดับสนิทไหมยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตหรือเปล่าหรือยังคิดถึงกันอยู่ไหมนะคะจบดับสนิทไหมเนาะอืมก็นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับโชว์ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่เครื่องหมาย แอท หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ แอท หกหกสี่ เอ็น สามตัวแล้วก็ X สองตัวเนาะโชว์ก็ไม่ได้ดูแค่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้น ยังดูในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินสุขภาพโชคลาภต่างๆเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจนะคะว่าในสิ่งที่คุณอยากรู้อยากถามอยากมาเปิดไพ่อยากมาดูดวงส่วนตัวกับโชว์นั้นนะคะโชว์เปิดไพ่ให้ได้ไหมดูดวงให้ได้หรือเปล่าก็ลองทักทายเข้ามาสอบถามกันก่อนได้จะตัดสินใจยังไงจะว่ายังไงค่อยว่ากันอีกทีเนาะและฝากด้วยนะคะสำหรับอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook Fanpage ชื่อว่าบ้าน Chotika Tarot นะคะชื่อเหมือนชื่อช่องนี้เลยเนาะเข้าไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Follow กด See First ให้กันด้วยนะคะที่สำคัญนะจะมีในเรื่องของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะและมีในเรื่องของดวงความรักรายปักษ์สำหรับคนที่มีคู่และคนโสดด้วยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ แม่นไม่แม่นยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะคะอืม กลับมาที่เรื่องของการดูดวงช่วงอยากรู้แต่ไม่อยากถามนี้นะคะโชจะแบ่งการเปิดไพ่ทาโร่เนี่ยออกเป็นสามช่วงด้วยกันก็คือหนึ่งนะเป็นเรื่องราวของตัวเขาความรู้สึกสำหรับตัวเขานะคะสองเนี่ยเป็นเรื่องราวของตัวคุณโดยที่เรื่องของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะสลับกันได้ก็ลองดูว่าอันไหนใกล้เคียงกับคุณมากกว่ากันอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นของเขาไปนะคะสำหรับช่วงที่สามนะคะก็จะเป็นในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะว่าจบดับสนิทไหมมีโอกาส return ไหมหรือยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตหรือเปล่าเนาะอืมพอเปิดไพ่ทั้งสามช่วงเสร็จโชว์ค่อยอธิบายไพ่ทีหลังทีเดียวนะคะโชว์จะอธิบายให้ฟังทีหลังทีเดียว จากนั้นนะคะก็จะเปิดไพ่ Romance Angel Oracle นะคะ เพื่อเป็นไพ่แนะนำสำหรับคุณคนที่อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ว่าคุณควรรอเขาต่อดีไหม หรือถ้าคุณก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ย คุณจะได้ไปเจอกับคนที่ใช่ คนที่เหมาะสมกับคุณในอนาคตหรือเปล่า แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม เอาล่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวเขากันก่อนเลยเนาะ ตัวเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ได้ไพ่ Four Wands ค่ะ สี่ไม้ สี่คทา สี่ไม้เท้านะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นความรักความรู้สึกดีๆ เนาะ เป็นความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ยืนอยู่ในซุ้มแต่งงานนะ แล้วก็มีดอกซากุระร่วงโรยลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นความ โอเค ความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะไปต่อได้นะคะ เป็นไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะ ความอบอ้อมอารี ความมีมิตรไมตรีจิตที่ดีนะคะ ความเป็นแม่นะ มีความเมตตากรุณาต่างๆ เหมือนแม่กำลังอุ้มลูกอยู่เลยนะคะ การอุ้มชูอุปถัมภ์ต่างๆเนาะ เป็นไพ่ Four Chalice ค่ะ สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยเนี่ยกรอกถ้วยไปมาวนอย่างเงี้ย ถ้าไม่เบื่อจริงๆทำไม่ได้นะคะ ก็หมายถึงความรู้สึกเบื่อหน่ายไม่โอเคต่างๆนะคะ Four Chalice เป็นไพ่ King of Chalice ค่ะ ราชาถ้วย ราชาถือถ้วยนะคะ ก็หมายถึงการกินและดื่มได้อย่างสบายใจ การมีความสุขนะคะ หรือว่าการที่มีเสน่ห์ charming ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่เต็มได้ด้วยตัวของตัวเอง มีความสุขด้วยตัวของตัวเองนะคะ ก็จะมีคนที่อยากเข้ามาหาคุณเนาะ King of Chalice ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Fool นะคะ The Fool เนี่ยก็นะคะถ้าแปลตรงๆ แปลว่าคนโง่ คนโง่ก็คือคนที่ไม่ได้มีกรอบความคิดตายตัวของตัวเองนะคะ อิสระในการตัดสินใจ อิสระที่จะคิด อิสระที่จะวางแผน และอิสระที่จะรักใครค่ะ นะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวของตัวคุณ ตัวคุณใบแรกเป็นไพ่ Two Pentacles ค่ะ สองเหรียญนะคะ สองเหรียญเนี่ยก็หมายถึงนะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน เนาะ แล้วก็นะคะ บางสิ่งบางอย่างมีด้านขาวก็ต้องมีด้านดำ มีด้านสว่างก็ต้องมีด้านมืดเสมอๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ Two Pentacles เป็นไพ่ Queen of Chalice ค่ะ ราชินีถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ ก็หมายถึงการที่มีเสน่ห์ charming มีพื้นที่ของตัวเองนะคะ มีความสดใสเริงร่านะ อ่า แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ อู้ ทั้งสองคนเนี่ยได้ไพ่ถ้วยทั้งคู่เลยนะคะ เป็นไพ่ราชาถ้วยแล้วก็ราชินีถ้วยนะ ต่อไปเป็นไพ่ Ace of Wands ค่ะ หนึ่งไม้ หนึ่งคทา หนึ่งไม้เท้านะคะ การลงหลักปักฐาน การที่สร้างความมั่นคง หรือการที่คุณมีความมั่นคง หรือการเริ่มต้นเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ Seven Swords เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยก็หมายถึงการโกหก การหักหลัง การทำอะไรลับหลัง หรือการพูดความจริงไม่หมด มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Priest The Priest หรือไพ่พระนะคะ ไพ่บาทหลวงเนาะ ก็ เป็นการที่นะคะ การทำอะไรเนี่ยที่ถูกต้องตามศีลธรรมจรรยา การเข้าตามตรอกออกตามประตูนะคะ อ่า หรือว่าไม่ได้ไปทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม การทำบุญทำทานตามศาสนาของคุณก็ได้เนาะ มาดูที่แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ใบแรกเป็นไพ่ Strength ค่ะ Strength เนี่ยก็หมายถึงความเข้มแข็งแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือทางด้านจิตใจของคุณก็ตาม เข้มแข็งและแข็งแรงจนสามารถที่จะต่อสู้กับมังกรด้วยมือเปล่าได้เลย Ace Chalice นะคะ แปดถ้วย แปดถ้วยเนี่ยก็หมายถึงการก้าวเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ทั้งๆที่ยังรักและยังรู้สึกดีๆอยู่ แต่มันเป็นการเลือกแล้วที่จะไป เลือกแล้วที่จะตัดสินใจแบบนี้นะคะ เป็นไพ่ The Tower นะคะ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มเนาะ ก็เป็นตัวแทนของความรู้สึกที่มันพังทลาย บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะดีแล้ว บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะลงตัวแล้วอยู่ดีๆนะคะ ก็พังลงมาไม่เป็นท่า หรือว่าการทะเลาะเบาะแว้ง การแบบ เอ่อ ทะเลาะกันใหญ่โตนะคะ มีปัญหาใหญ่โตจนถึงขั้นแตกหักได้เหมือนกันนะคะ เป็นไพ่ Six Pentacles ค่ะ การที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนให้ โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ให้สนองกลับมานะคะ อืม หรือเป็นการทำบุญทำทานก็ได้นะคะ และไพ่สรุปเป็นไพ่ Two Swords ค่ะ สองดาบนะคะ สองดาบเนี่ยก็หมายถึงความสับสนวุ่นวายใจ หูตาถูกปิดนะคะ แล้วก็มีดาบเล่มหนึ่งหันเข้าหาตัวเอง อีกเล่มหนึ่งหันออกไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะจาบจ้วงไปในทิศทางไหนดี ทางไหนที่มันเป็นทางที่โอเคสำหรับตัวเองนะคะ สำหรับเขาตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความสุข แฮปปี้บนพื้นที่ของตัวเองกับเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป๋ไปบ้างก็เถอะ แต่เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ charming มีผู้คนเข้าหา หรือเขาอาจจะเปิดใจได้คุยได้สานความสัมพันธ์กับใครแล้วบ้างนะคะ แต่ยังไม่ได้ ถึงขั้นกับว่าลงเอย เพราะเขาค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ ขอเวลาและ timing ในการปรับตัวปรับความคิดหรือจูนความคิดอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมีโอกาสที่เขาจะสานความสัมพันธ์กับใครในเร็วๆวันเหมือนกันนะคะสำหรับตัวคุณค่ะ ตัวคุณโชมองว่าคุณพยายามที่จะปรับสมดุลจิตใจของตัวเองให้มันอยู่กับร่องกับรอยกับเนื้อกับตัวนะคะ และคุณรักตัวเองมากพอคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะมีใครเข้าหาคุณให้ได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยบ้างเป็นช่วงๆเป็นพักๆไปเนาะ และนะคะ ตัวคุณก็ยังแบบยืนหยัดและหนักแน่นในตัวของตัวเองนะคะ วางแผนว่าคุณจะทำอะไรต่อ คุณจะมีชีวิตในรูปแบบไหน คุณค่อนข้างที่จะเคารพตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะ มีการไปทำบุญทำทานนะคะ หรือว่าการที่พยายามทำอะไรที่มันถูกและมันควรจะเป็นสำหรับตัวคุณ คิดในสิ่งที่ เอ่อ เหมาะสมสำหรับตัวคุณนะคะ อยากได้อะไร อยากเป็นอะไรนะคะ และคุณกำลังวางแผนทำสิ่งนั้นๆ สู้ๆนะคะคุณนะ เอาล่ะนะคะ ต่อไปก็เป็นในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์ ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วว่าที่ผ่านๆมาความรักความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะมั่นคง ค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพ และคุณรู้ว่า เอ้ย คนคนนี้เป็นความสบายใจให้กับเราได้ และเราไปต่อด้วยกันได้ แต่ทั้งๆที่มันยังเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความสัมพันธ์ที่มันโอเคกันทั้งสองฝ่ายนะ นะคะ คุณก็เลือกที่จะตัดสินใจก้าวเดินออกจากกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น การทะเลาะครั้งเดียวแล้วมันจบ หรือว่าการที่มันมีปัญหาแล้วมันยืดเยื้อแล้วคุณรู้สึกว่าเราตัดสินใจจบความสัมพันธ์ตอนนี้ยังจะดีกว่าที่จะปล่อยให้มันบานปลายไปนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ไปตลอดชีวิต หรือคนคนนี้อาจจะยังไม่ใช่สำหรับเราก็ได้นะคะ เราเลยตัดสินใจเลือกและก้าวเดินออกจากกันไป มีโอกาสพูดคุยกันได้ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ถ้าคุณจบกันดีนะคะ หรือถ้าตอนนี้มันยังไม่ได้ มันยังไม่มีใครตัดใจได้เนี่ย ก็อาจจะรอไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วค่อยกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ตัดขาดกันขนาดนั้น ไม่ได้เกลียดกันมากขนาดนั้น ยกเว้นแต่ว่านะคะ สิ่งที่ทำให้คุณจบกันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆจริงๆ เนาะ เอาล่ะนะคะ ต่อไปชูจะเปิดไพ่ Romance Angel Oracle นะคะ เพื่อเป็นไพ่แนะนำสำหรับคุณคนที่อยากรู้แต่ไม่อยากถามเนี่ยแหละ มันยังไงดี รอดีไหม หรือก้าวเดินต่อไปดี มาดูกันค่ะ เป็นไพ่ Reconciliation นะคะ Someone from your past is returning to your life นะคะ นี่ Reconciliation นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Retreat นะคะ It's time to disconnect from the world นะ Retreat และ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 นะคะ และเป็นไพ่ Release your ex นะคะ The time has come to clear your energy นะคะ ตอนนี้ใช่แล้วนะคะ คุณจบความสัมพันธ์มา มันเป็น timing ที่คุณควรจะมาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น และนะคะ เป็นการเรียนรู้นะว่าที่ผ่านๆมาเราเจออะไร ทำไมเราถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ นะคะ คุณได้มาเคลียร์ใจ คุณได้มาพูดคุยกัน และนะคะอ่ะพอเคลียร์เสร็จแล้วคุณก็รู้ว่าวิธีการที่คุณจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้ามันเป็นยังไง และคนที่เหมาะสม คนที่จะใช่เป็น เป็นคนของคุณจริงๆในอนาคตควรจะเป็นคนแบบไหน คนไหนที่สมควรได้รับความรักจากคุณนะคะ และคุณก็สามารถที่จะไปยอมรับความเป็นจริง แล้วก็ไม่ส่องหยุดส่องได้นะคะ พอรู้ว่าตอนนี้เราเคลียร์กันแล้ว แล้วมันจบแล้วจริงๆ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เคลียร์กันก่อน แล้วถอยออกมานะคะ ดูว่าสิ่งที่มันควรจะเป็น คนที่ควรจะใช่ คนที่ควรจะยืนอยู่ข้างๆคุณควรเป็นคนแบบไหนนะคะ ควรเป็นคนแบบเขาไหม ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เป็น เป็นการถอยออกมาก่อนแล้วกันเนาะ ถอยเพื่อดูว่าในสิ่งที่ผ่านๆมามันเป็นยังไง แล้วเราก้าวเดินต่อไปแบบไหนดีนะคะ ขอให้ทุกๆคนสุขสมหวังในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่คุณได้มาดูดวงกับโชว์ในวันนี้นะคะ แล้วฝากด้วยสำหรับอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook Fanpage ชื่อว่าบ้าน Chotika Tarot นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กด Follow กด See First ให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครเข้าไปอ่าน เข้าไปดูในเรื่องราวของความรักรายปักษ์แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ที่สำคัญนะ อย่าลืม hit the bell กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย